นับพร้อมกัน10 ครั้ง20 ครั้งไม่รู้ครับแล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เสร็จเรียบร้อยค้นเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อย เข้าไปถึงส่วนควบคุมครับ เขาจะทำประวัติ ครับ เนี่ยครับลายมีไหน ไทยแดนปุ๊บนะครับ เช้ามา เขาจะให้อาบน้ำก่อนนะครับ กลางคืนก็จะอาบน้ำแล้วก็ เขาจะแจกชุดนี้นะครับ ขอตัวแทนนะครับ เสื้อใหม่จะให้ลองใส่ดู มา เลยครับ ของใหม่ครับเสื้อผ้าก็ใหม่ อันนี้ชุดผู้ต้องขังแรกรับนะครับแรกรับจะใส่สีนี้เวลาไปศาลใส่สีนี้ครับ เอา ฮะ ให้ตัด เอาชุดตัดสินมาครับ อันนี้มาจากโรงพักใหม่ๆเลย ตำรวจส่งฝากขังใหม่ๆเลยนี่ยังไม่รู้จักใครในเรือนจำ ห้าวหน่อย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  อันนี้มาใหม่เลยไม่รู้จักใคร อันนี้มาละ อันนี้ศาลตัดสินละศาล หรือบางคนที่ว่ายาเยอะๆผลยาเยอะๆหรอก ผลยาเยอะๆเขาจะให้ตัดสินเยอะๆเนี่ยเขาจะให้ใส่นี่เส้นนี้ด้วย เส้นใหญ่สุด ถือไว้ อันนี้ ตัดสินมาปุ๊บถ้า เขาตัดสินเยอะหรอกบางคนตลอดชีวิตเนี่ย50 ปีเนี่ยเขาจะให้ใส่ตัวที่หนักสุดไว้ก่อน อยากรู้ไหมเพราะอะไร หรือว่าใครรู้บ้างครับให้ตอบคำถาม ใครรู้บ้างครับ
การหนีครับ
หนึ่งนะครับการหนีมีหลายข้อ การทะเลาะวิวาทนี่ผมมันไม่เท่าไหร่เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วคนเข้าใหม่จะไม่ค่อยกล้าหรือเราคนเก่าเท่าไหร่
การฆ่าตัวตายครับ
ใช่สองข้อแล้วครับ การฆ่าตัวตายการทำร้ายร่างกายตัวเองเพราะว่ามันลำบากหนักไหม
แหกคอครับ น้ำหนักครับ
อันนี้มันใส่ขามันเกี่ยวอะไรอ่ะ
มันถ่วงน้ำหนักครับ
ฮะ
มันถ่วงน้ำหนักครับ
ถ่วงน้ำหนัก เหตุผลหลักคือจำกัดการเคลื่อนไหว เห็นไหมมันมีระยะอยู่เราจะไม่สามารถก้าวขาได้ตามอำเภอใจดังนั้นการที่เราจะปีนป่ายหรืออะไรเงี้ยมันลำบาก นะครับแค่เดินยังจะ สะดุดล้มเลยถ้าคนไม่เคยนะครับ
ครับหลังจากศาลตัดสินเสร็จเรียบร้อย เข้าไปถึงปุ๊บเขาจะจำแนกลักษณะผู้ต้องขังนะครับจำแนกว่า คนไหนจะต้องไปอยู่แดนไหนเดี๋ยวปัจจุบันนี้ตั้งแต่โควิดระบาดต้องไปกักโรคก่อน กักโรคก่อนครับอยู่ห้องกักโรคไม่ได้ลงมา เดินตามพื้นดินนะครับเป็นเวลา10 วัน เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อกันโรคจากข้างนอกเข้ามาในเรือนจำเพราะว่าโควิดก็ยังมีอยู่ เพราะว่าถ้าโควิดเข้าไปติดในเรือนจำนะครับ นั่งกันอย่างเงี้ยครับนั่งกันอย่างเงี้ย อันนี้นั่งเฉยๆนะเดี๋ยวมีลูกนอนอยู่แต่ว่าค่อยๆไหลไป อันนี้นั่งเข้าอันนี้นั่งสวดมนต์ไหมพระอันนี้เข้าแถวเคารพธงชาติครับ พอเข้าไปถึงเรือนจำปุ๊บจำแนกเสร็จเรียบร้อยว่าอยู่แดนไหนปุ๊บเช้ามานะครับกิจวัตรยามทุกวันของผู้ต้องขัง ตื่นนอน6 โมงเช้า ตรวจนับยอด เจ้าหน้าที่ผ่านเวรผ่านสามก็จะขึ้นไปนับยอด ตรวจนับยอดเสร็จเรียบร้อย7 โมงเขาจะปล่อยลงมา7 โมงจะปล่อยลงมาเพื่อทำธุระส่วนตัว อาบน้ำน้ำเนี่ยผมไม่ได้อาบตอนเช้า เพราะว่ายากอยู่ เพราะว่าคนมาเยอะ เข้าห้องน้ำ ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองคิดว่าไวสุดอะเพราะว่าคนมันมีแดน 1,000 กว่าคนแล้วก็ห้องน้ำมีประมาณ10ไม่เกิน15 ห้องปัจจุบันนะครับ 1,300 1,400 เมื่อก่อนมี 2,000 กว่าคน ลงมาปุ๊บใคร ลงมาก่อนทันก่อนก็ได้ทำธุระส่วนตัวก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาเข้าแถวครับมากินข้าวก่อนครับ 7:30 ทุกคนจะต้องเข้าแถวกินข้าว นี่ครับ เข้าแถวกินข้าว อันนี้จะดูผู้ต้องขังน้อยหน่อยเพราะอันนี้แดนแปดผู้ต้องขังจะน้อยแต่โทษเขาสูง โทษเขาตลอดชีวิต30 ปีถึงตลอดชีวิตจะอยู่ด้วยกันเอง แดนแปด อันนี้น่าจะแดนใหญ่ เขาจะให้ ผู้สูงอายุผู้ต้องขังสูงอายุ ผู้ต้องขังชรา กินข้าวก่อน ลงจากเรือนนอนเขาไม่ได้ให้ลงก่อนเพราะว่าทำอะไรไม่ทันเด็กๆเนาะ เขาจะให้ลงก่อนกินข้าวเขาจะให้กินก่อน นี่ครับ กินข้าวเหมือนอาหารไหมครับ ใครเคยเป็นอาหารบ้าง สามผัก เจอรับประทานครับ นี่ครับอันนี้ทหารนะ ผู้ต้องขังเหมือนกันครับไปถึงปุ๊บจะฝึกขัดฉากก่อนถ้าขัดฉากไม่เป็นระเบียบไม่ได้กินข้าวครับ นี่ครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยกำกับอยู่ เคยอยู่ข้างนอกเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างมา เป็น กรรมกรก่อสร้างมาฉาบปูนเป็นเขาจะจำแนกหมดครับเสร็จเรียบร้อยก็มาช่วยงานนะครับ อันนี้ใครรู้จักบ้างครับ อันนี้บอกอะไรครับ แล้วเขาทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ ทำอะไรอยู่ครับ รอบอะไร ข้างในจะเป็นอะไรใครรู้บ้าง ฮะ บ่อส้วมซึมแดนเกียรติ ทำไมเขาไม่เอารถมาดูดเนาะ จำนวน ผู้ต้องขังในเรือนจำ 5,000 กว่าคนนะครับ ถ้าสูบส้วมอย่างเดียวเนี่ยรถสูบส้วมแพงไหม เที่ยวละเท่าไหร่ใครรู้บ้าง ฮะ เที่ยวละเท่าไหร่ใครรู้บ้างครับผู้ต้องขังกิน แล้วก็ถ่าย คน 5,000 กว่าคนนะครับ รถคันเล็กนิดเดียวสูบเมื่อไหร่จะหมด แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาครับในเมื่อผู้ต้องขังไม่ได้มีรายได้ เงินทุกบาททุกสตางค์มาจากรัฐบาลส่งมาให้ ไหนจะค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ได้จ่ายเนาะ ค่ากับข้าวอีกทุกอย่างเสื้อผ้าแจกเนี่ยหลวงแจกหมด แล้วมาสูบส้วมให้อีกหรอโอ้ไม่ไหวมั้ง ก็เลยเอาแรงงานผู้ต้องขังเนี่ยนะครับ ตักขึ้นมา เนี่ยครับตักขึ้นมา เอามาลากไว้ให้แดดมันเผาให้มันแห้ง เพื่อจะได้กำจัดง่าย หรือไม่ก็เอาไปใส่ต้นไม้ เพราะทุกคน ที่ผ่านโรงเรียน เรือนจำมาเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ตักนะครับ นี่ครับอันนี้ล้างบ่อ